สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Car นะครับอยู่กับเกมมือถือนะครับผม Summoners War Chronicles นะครับใช่ไหมเออนะครับผมเป็น Summoners War อีกแล้วนะครับแต่แบบเป็นแบบอ่า MMORPG นะครับผมก็ auto เล็กๆนะครับผมไม่ถึงกับ auto จ๋านะครับแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับตั้งคงตั้งค่าอะไรกันได้นะฮะอะไรประมาณนี้นะครับผมปรับเสียงก่อนอ่าโอเคครับผมก็น่าจะทำถ้าจำไม่ผิดน่าจะตอนนี้เป็นอ่าช่วงในเรื่องของ Closed Beta มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดอ่าเข้ามาแล้วครับผมทำการเลือกตัวละครก่อนมีแค่สามตัวละครด้วยกันนะครับผมก็เล่นอ่าน้องออเบียไปนะครับผมอ่ะก็กดเข้ามาครับผมปึ๊บนี่สามารถปรับแต่งนู่นนั่นนี่ได้นะครับแล้วแต่แต่มันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับดูช่องดูชุดอะไรกันไปนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าถัดไปก็มีปรับทรงผมอะไรประมาณแค่นี้นะครับไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเน่แหมทรงผมได้ใจไอ้ยะไปไหมนี่ทั้งหนึ่งทีเดดล็อกแม่มเลยอะไรทำนองนี้นะสำหรับตัวผู้ชายก็ดูเท่ๆดีนะครับประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะโอเคครับผมก็ไปลองลุยกันสักเล็กสักเล็กน้อยนะฮะเอาครับเข้ามาแล้วครับเนี่ยตัวเกมก็จะเป็นแนวแบบ auto quest นะครับผมแต่ว่าไม่ถึง auto จ๋าขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าบางทีมันเจอลงดันก็ต้องเล่นเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีการโจมตี skill นะครับก็จะมี summon นะครับให้เราเลือกใช้ได้เลือกใช้ skill เองอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับผมกดกดเดเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะสามารถเลือก summon ได้สามตัวนะครับผมอายุอะไรอย่างนี้แล้วก็ส่วนตัวตัวละครตัวเรานะครับผมสามารถเปลี่ยนอาวุธธาตุได้นะครับอย่างตอนนี้มีอยู่แค่อ่าสองธาตุเท่านั้นนะครับมาอะไรทำนองนี้นะครับการเล่นอ่ะก็สบายๆครับผมคือมันอยู่นอกไอ้นี่ไง <laughs> มันอยู่นอก map เอ้ยมันอยู่มันอยู่ใน map Open World อะไรอย่างเงี้ยมันจะสบายๆหน่อยในอะอะไรทำนองนี้นะครับเสร็จคงเสร็จเคสก็มันก็จะเดินไปให้หรือว่าเราก็จะแบบเดินไปเองก็ได้นะครับอะไรทำนองนี้อันนี้เหมือนติดติดติด teleport ติดติดต่อสู้อยู่นะครับที่ก็กดเดินได้นะครับผมเนี่ยมันก็จะไปให้อะไรอย่างนี้โอเคอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคก็ ประมาณนี้แหละนะครับการเล่นก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมาย นี่มีขี่ ส่งขี่สัตว์อะไรด้วยนะครับผม อ่าโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ การเล่นนะครับผมส่วนระบบอื่นๆนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็จะมี ค่อนข้างที่จะเยอะนะอ่ามีปรับมุมกล้องด้วยนะครับอันนี้แล้วแต่นะแล้วก็มี อันนี้คือ auto นะด้านล่างนะครับส่วนด้านนี้นะครับผมเนี่ยอันนี้คือการ เป็นคำสั่ง monster นะครับผมว่า จะให้ monster โจมตีอะไรนะโจมตีเป้าหมายตัวเดียวที่ summon ตีนะครับ จะตาม summoner ไป นะครับอันนี้คือแยกกันตีกับ summoner นะครับเออถ้าเก่งๆก็ใช้ อันบนอะไรอย่างนั้นได้นะครับผม แล้วก็ส่วนตัว map map แล้วโอเคมีแล้วมีจัดปาร์ตี้ นะครับมีสร้างปาร์ตี้ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่จะเชิญใครนู่นนั่นนี่นะครับ คนที่อยู่ใกล้เคียงก็สามารถ กดเพิ่มเพื่อนได้เลยมั้งถ้าจำไม่ผิด นะครับส่วนนี้เป็นเป้าหมาย ไม่มีอะไร โอเคนะครับต่อมาครับผมนี่ไปที่สาสี่เหลี่ยมด้านขวาบนเรานะครับก็จะมี ระบบอื่นๆอีกนะครับก็ยังไม่เปิดเยอะเลยนะครับก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันอันแรกครับผม Summoner นะฮะ Summoner นี้ก็คือตัวละครเรานั่นแหละนะครับก็สามารถดู status status นะครับ up skill นะฮะนี่ก็จะมีให้อัพหลายหลายธาตุอยู่นะครับตอนนี้มีแค่สองธาตุนะครับก็อัพไปก่อน อัพก็ใช้นี่เห็นไหมครับมีอยู่ยี่สิบเจ็ดอันก็ อัพอัพไปนะครับ แล้วแต่ท่านเลย นี่เหมือนจะเป็น passive ใช่ไหมเนี่ย อ่าอัดไปให้หมด passive มา อืม อะไรอย่างเงี้ย โอเค reset ได้ด้วยนะมีให้ reset ด้วยนะครับโอเคครับผมต่อมาอุปกรณ์ฮะ ก็ ไม่ได้มีอะไรครับผมกดปุ๊บเราก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ อ่า อัปเกรดนี้ก็ได้อัปเกรดไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ <coughs> โอเคประมาณนี้แล้วกัน อ่ะต่อดีกว่าบวกสิบไป มา อืม มา วัตถุดิบไม่มีแล้ว นะครับตามนั้นต่อมาตู้เสื้อผ้าก็เป็นคอสเพย์นั่นแหละแน่นอนนะครับแล้วก็ เอฟเฟกต์ชุดนะครับก็จะมีบวก ชุดหลายๆหลายๆหลายๆอย่างนะครับก็จะมีบวกแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน นะครับประมาณนี้มีสำหรับตัวละคร ครับ skill ก็เหมือนกันนะครับ อยู่ในอันเดียวกัน แล้วก็เอาอุปกรณ์ตู้เสื้อผ้าอยู่ในอันเดียวกันนะครับ ส่วนมาครับผม monster นะฮะ นะครับก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอย่างที่จัดทีมก่อนนะครับ ก็เลือกลงเอา นะครับ บางดันก็จะให้อ่าส่วนใหญ่ทุกดันแหละก็จะให้เราเลือกลงนะครับ บางดัน monster ก็แพ้ทางแล้วก็เปลี่ยนอะไรอย่างนี้ นะครับ ต่อมาก็ผมเป็นการเพิ่มพลังนะครับ ก็กดไปเลยปุ๊บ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  ก็ให้มันเก่งๆนั่นแหละ summon นะครับ มา อัดเข้าไป สายแท้งของเรานะตอนนี้ สายโจมตี ชึบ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  อัดเข้าไปเนี่ย แท้งโจมตีแท้งอ่ะ โอเคเท่ากันก่อน อ่ะโอเคตัวอื่นก็ค่อยๆอัพไปเรื่อยๆนะครับผมจะปั้นอะไรให้มันตัวเดียวทีมเดียวไปก่อนก็ได้ นะครับเอาตัวฮิวไว้ก่อน ต่อมาเป็น skill ฮะ อัพได้ไหมนี่ก็ต้องมีของพวกนี้นะครับวัตถุดิบนะซึ่ง ก็อัปเกรด skill ของ summon ได้นะครับผมประมาณนี้แล้วก็มีระบบวิวัฒนาการนะครับก็ มีของอะไรให้พร้อมนะฮะแล้วก็ กดอัดให้มันเนี่ยเต็มหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมครับแล้วก็กดเลือก วิวัฒนาการได้เลย นะครับ อันนี้ก็จะเยอะหน่อย นะครับแล้วก็ตังค์ด้วยแหละนะครับเรื่องเรื่อง <laughs> นะ สามารถปลุกพลังครับก็ต้องเข้าเนื้อเรื่องนู่นนั่นนี่นะครับอันนี้ไปลองดูแล้วกัน นะครับแล้วก็ rune นะครับผม rune นะสามารถใส่ rune ให้กับ monster เราได้นะครับก็กด ออย่างเดียวนะครับเนี่ย อะไรอย่างนี้ให้มันใส่หรือจะไปจัด rune ให้มันแบบ ที่เราต้องการก็ได้นะครับผม ต่อมาเป็นแท่น summon นะครับก็คือเป็นการเปิดกระชับปองเกมนี้นั่นแหละนะครับเรามาดูกัน จัดมา เป็นไง ดูอลังการ เฮ้ย ได้พี่แมมมอสว่ะสี่ดาวอ่ะเฮ้ยน่าสนว่ะ นะครับ จัดมาครับผมอีกหนึ่งที แช่แข็งทุกอย่าง เฮ้ย ราชินีน้ำแข็งห้าดาวครับผมบ้าบอ อือหือเราได้แล้วเราได้แล้วเราได้ตัวปั้นแล้ว เฮ้ยทำไมสี่ดาวแบบนี้วะ สี่ดาวแบบสีทอง นะครับ โอเคก็มีหลากหลายนะครับแล้วแต่จะเลือกนะครับว่า จะเอาอะไร นี่แซลมอนธรรมดาก่อน ก็ปอกแป๊กไปนะครับไม่มีอะไรมาก summon วานอนลมนะครับเปิดอีกครับผมเฮงเจียเรา ได้ไหมอือหือ นะครับอันไหนที่มันในนี่ก็เป็นเศษไปนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ ไปทำการเปลี่ยนทีมกันก่อน ปุ๊บ summon เรามาละ วันนี้นี่ เพิ่มพลังดีครับ กดค้างได้ไหมอืออัดเข้าไปลูก เลือกอัตโนมัติแม่งเลยโหหมดว่ะ อ่ะว่าไปนั่น จัดทีมที่ต้องการก่อน ออกไปลูก ห้าดาวอยู่ไหน โอ้ แทนที่เลยก็ได้นะครับถ้าเป็นอย่างนั้น มันฮิลแล้วกันหนึ่งตัวแล้วก็ ตัวนี้ อันนี้เป็นสีม่วงนะผมอาจจะเป็นธาตุก็ได้นะเออเป็นธาตุมืดนะไม่น่าจะมีอะไร อ่ะเอาแนวๆนี้ไปก่อนละกัน พลังลดใช่ไหม อาบสิเธอ อัดเข้าไป อัดเข้าไป นี่ อ่าฮะปล่อยเกล็ดน้ำแข็งใส่ตู้นะครับสร้างขอบเขตลดอัลติเมทเกตลงอ่า สร้างสายลมราชินีน้ำแข็งมันไม่เห็นมีฮิวสักอย่าง ไม่มีฮิวเลยวะ อ่าฮะ อ่าโอเคครับผม <coughs> เป็นสายฮิวที่ไม่ได้ฮิวนี่หว่า งั้นผมเอานี้ออก ปึ๊บปึ๊บ นี่ โอเคทีมเดิมสรุป <laughs> นะครับโอเคนั่นก็จะเป็นพวกรับกิจกรรมนะ เรื่องของรางวัลอะไรเงี้ย อันนี้อะไรอะ Battle Pass หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นบัญชีตาม ตามบัญชีนะ โอเคครับผม อ่าต่อมาฮะก็จะเป็นในเรื่องของกิลนะครับอ่า นี่สมาชิกสมาชิก นะครับ อ่าแล้วก็มีคำขออธิษฐานนะเปิดดีครับรูเล็ตชแวง ได้อะไรวะ อะไรอ่ะ อ่ากดลืมดูอ่ะช่างมันนะครับนอกนั้นก็จะมีพวก ร้านของร้านค้าด้วยนะแต่ว่า แต่ว่ากัน โอเคต่อมาเป็นระบบเพื่อนนะผมเกมนี้ก็ สามารถเพิ่มเพื่อนได้อย่างที่บอกครับผม กดกด เขาเรียกว่าอะไรนะ กดเพิ่มเพื่อนใน map ได้เลยหรือก็จะกดใช้ชื่ออ่าใส่เลขบัญชีของผู้เล่นเขาได้นะครับก็อาจจะเป็นเพื่อนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็พาหนะครับผมนี่อ่ามา นี่มีนกมีอะไรด้วย อันนะ อืมมังกรนะผมแหม อะไรจำนองนี้นะครับอันนี้เป็นสัตว์ขี่นะครับผม แล้วก็บันทึกกันนี่คืออะไรวะ อ๋อเราเคยไอ้นี่ monster ตัวไหนครับผมใช่ไหม เคยได้หรือเคยสู้วะ น่าจะเคยได้เลยน่าจะเคยสู้มั้งอุปกรณ์ถ้ามีถ้าเคยได้ก็จะแบบเข้ามารับรางวัล อะไรอย่างนี้ได้นะ เออนะครับประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ต่อมาครับผมเป็นในเรื่องของ ความสำเร็จนะครับก็มารับไอเทม รับของรางวัลในนี้ได้เลย นะครับไม่มีอะไร ด้านซ้ายมือกันบ้างนะมีบทหอคอยอ๋อมันก็เป็นนี่แหละ เข้าไปลุยหอคอยใช่ไหม เอาเป็นรางวัลเป็นรางวัลนะก็คุณก็ต้องไปลุยเอา นะครับ อันนี้ยังล็อกอยู่นะไปเล่นกันเองแล้วกัน วิธีการเติบโตครับผมฝึกนี่ เข้านะครับ เราก็จัดทีมพวกนี้นะครับ กดเข้าไป อ่ะก็จะเข้าไปสู้ ไหมวะ มาแล้วครับผมนี่อันนี้นี้ออโต้ได้นะครับสบายครับก็จะแบบ ไปฝึกเก็บเลเวลเลเวลให้เรานะถ้าสมมติว่าเราลงดันใน ในตามเนื้อเรื่องยังไม่ผ่านนะครับก็ ไปเวลกันก่อนนะไปเก็บเลเวลกันก่อนก็ได้ในดงในดันอะไรพวกนี้ นะครับผม เสียงค่อนข้างที่จะเบา อ่ะประมาณนี้แหละนะครับอันนี้ก็เป็นการเวลเวลอะไรธรรมดา นะครับโอเคก็เดี๋ยวข้ามไปแล้วกัน ต่อมาครับผมเป็น จู่โจมนะครับก็ไว้ มันผ่านเนื้อเรื่องนะครับเข้าไปลุยกับบอสนู่นนั่นนี่นะครับก็สามารถไปหาของรางวัล ตามที่มันโชว์ได้แบบนี้นะครับไปลองเล่นกันเอง นะแล้วก็ quest ความท้าทายนู่นนั่นนี่นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไร นี่อัตโนมัติก็จะมันก็จะทำ quest รองให้นะเขาเรียกว่า quest รองแล้วกัน นะครับ ต่อมาความท้าทายครับผม quest รายวัน quest รายสัปดาห์นั่นแหละไม่มีอะไร นะครับแล้วก็ บันทึกองครักษ์คืออะไรวะ คล้ายๆเหมือนสมุดบัญชี ทำอะไรเสร็จก็ได้ไอเทมอ่ะเออประมาณนี้แล้วกัน นะครับผม ก็ เท่านี้แหละไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งนะครับผมถ้ามีก็ไปเล่นกันเอง <laughs> อ่ะมี season pass นะครับ อ่าสมุดนี่คืออะไรอ๋ออันเดียวกัน นะครับผม มีของรางวัลก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับอ่ะกระเป๋าเรานะครับก็มีประมาณนี้กดใส่อัตโนมัติได้เลยนะครับถ้ามีของ ใหม่ๆอะไรขึ้นมานะครับผม แล้วก็ด้านล่างก็จะมีในเรื่องของพวกถ่ายรูปอ่าเนี่ยเห็นไหม ทำ emotion ควิ้ง อะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกัน นะครับแล้วก็อ่านี่คืออะไร ยุติเกมครับออกไปเปลี่ยนตัวละครนะครับช่างมัน อ่ะสุดท้ายก็ผมเป็นระบบ setting นะครับก็จะมีในเรื่องของนี่ เสียงนะ อ่าไม่ใช่เสียงอันนี้คือ การใช้ไอเทมนะครับก็ประมาณว่าบอทนั่นแหละครับก็จัดตั้งได้ครับ อืม กราฟิกเกมนี้ก็ยังปานกลางเลยจัดสูงมากให้ก่อน จัดสูงมากหนึ่งทีนะครับแล้วก็ระบบเสียงครับผมระบบการควบคุมนะ ใช้แป้นหรือใช้แตะเอาก็ได้นะครับ ระบบแจ้งเตือนนะครับผมก็ประมาณนี้นี่ กระตุกเลยเครื่องนี้ไม่น่าไหว <laughs> นะฮะ ประมาณนี้แล้วกันไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ก็ชอบเกมแนวแนวนี้ก็ จัดไปนะครับแล้วก็เป็นใครเป็นสาวก Summoners War นะครับก็ไม่ควรพลาดนะฮะ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับไม่น่าจะมีอะไรแล้ว นะครับไปละ